สวัสดีครับ วันนี้ มีกาแฟใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นของ Santana Roaster นะครับ ก็ ตัวนี้เขาเป็น Sugar Blend นะครับ ก็แน่นอนว่า Taste Note ก็คือ Brown Sugar นะครับ ก็มาลองดูนะครับ อันนี้เป็นเมล็ดไทยนะ อืม ขอดมก่อน กลิ่นดีนะครับ อืม กลิ่นดีเลย แล้วแกะมาดูนะ อืม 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 อันนี้ก็เป็นคั่วออกเข้มๆนะครับ อืม หอมเชียว แล้วก็ คิดว่ากินกับนมน่าจะอร่อย อืม หอมหอม เดี๋ยวผมลองใส่ Tupperware แล้วให้ดูเมล็ดแล้วกัน ว่าเมล็ดลักษณะเป็นยังไงนะครับ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมอง จากในคลิปนะครับอของจริงมันจะ ต้องบอกว่าในคลิปอาจจะอมเหลืองกว่าของจริง เพราะว่าผมใช้ไฟสีเหลืองนะครับ ไฟสีแบบเคลวินต่ำๆเนาะ หน้าตาเมล็ดก็เป็นอย่างนี้นะครับ เมล็ดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็กำลังน่ารัก กลิ่นก็หอมดี อ่ะโอเค เรามาลองชงกันเลยดีกว่า ตอนนี้ตั้งบดประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ กะเอานะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ อย่าลืมว่า ล้างของเก่าหน่อยเนาะ อืม อืม อ่ะมาลองดู อืม กลิ่นหอมดีนะครับ กลิ่นดีกลิ่นดี โอเค น้ำหนักเยอะไปนิดนึง อันนี้ ครับ โอเค คราวนี้ก็ ยู ดี ที นะครับ อ้อมีลูกค้าทักมานะ เยี่ยมเลย แอร์ เพบแหละก็ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค เสียบเดิมเราจะลองเริ่มชิมเป็นแบบช็อตก่อนนะครับ ยังไม่เคยเล่าให้ฟังเลย อันนี้ผมใช้แก้วของคินโตนะครับ อ่านว่าคินโตหรือคินโต ไม่แน่ใจ แต่ว่า เป็นแก้วที่ สวยน่ารักเลย นะครับ แล้วก็ ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็งานดีนะ ใครอยากได้แก้วนี้ก็ลองไปดู ผมซื้อที่ลอฟนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ อ่า ลองดูว่าช็อตเป็นยังไง อืม ออกมาสวยเชียว ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็บดออกมา เนี่ย อย่างที่เห็นนะ คืออันเนี้ยแกะห่อแล้วก็บดเลยนะ ซึ่ง ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อ เครื่องอื่นเป็นยังไง แต่ว่า เนี่ยใช้ออกาวเนี่ย เวลากะระดับบดอะ กะง่ายมากเลยนะครับ ผมเคยใช้ของยี่ห้อ ยี่ เอ่อ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ เคยใช้เครื่องอื่น ซึ่งคุณภาพในการบดออกมา ผลลัพธ์มันดีนะ แต่ว่าในการกะปรับระดับบดอะ โอ้โห แบบว่า กว่าจะได้อะ เสียกาแฟไปหลายแก้วเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของออกาวนะครับ ที่ หลายคนมองข้าม โอ้ยนี่ crema มาแบบหนึบหนับเลยนะ เห็นปะ อืม อย่างเงี้ยน่าจะเป็นกาแฟที่เหมาะกับการโดนนมนะ แต่ไม่เป็นไรเราชิมแบบ เอสเปรสโซ่ช็อตก่อนนะครับ อืม กลิ่นก็หอมหวานนะ หอมหวานแบบ น้ำตาลทรายแหละ น้ำตาลทรายแดงไม่ใช่น้ำตาลทรายธรรมดา แต่จริงมันก็คือกลิ่นของกาแฟที่แบบ คั่วมาแบบ เข้มๆหน่อยอะไรเงี้ย มีกลิ่นไหม้นิดๆอะไรเงี้ย แต่นี้ไม่ได้เข้มแบบน่าเกลียดนะ อันนี้เข้มแบบโอเค นะครับ อืม ก็ อันนี้เป็นกาแฟที่ ต้องบอกว่า ก็กินช็อตได้นะครับ กินช็อตได้ โอเค หอม อืม ช็อตออกมาดีมากเลยอะ แก้วเนี่ย อืม แต่ว่าเป็นกาแฟที่ผมรู้สึกว่ามันก็ หอมหวาน แต่แบบว่า ต้องบอกว่าเป็น ถ้าเป็นคนก็คือเป็นคนเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้แบบว่า ต้องบอกว่าหล่อแบบเรียบๆ เออ หล่อแบบเรียบๆ ไม่ได้แบบดูเด่น ดูฉูดฉาด ดูอะไรเงี้ย ดูเป็นคนเรียบๆ สะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าก็ มีดีในตัวเหมือนกัน ซ่อนอยู่ นี่ ประมาณนั้นนะ อืม เดี๋ยวผมชงอีกแก้วแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวลอง ชิมกับนมดูนะครับ ว่ารสชาติมาเป็นไง อืม แต่รสชาติดีคือรสชาติดี อ่ะ ที่รักลองไหม อ่ะ เดี๋ยวเขาอันนี้ไว้ที่เตียงเลย เดี๋ยวเขาชงอีกแก้วหนึ่งกินเป็นนม ช็อตออกมาดีมากเลยอ่ะ แต่รสชาติแล้วแต่นะว่าชอบหรือเปล่า อ้อ อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าใคร ไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวเนี่ยก็น่าจะชอบตัวนี้ เออใช่ใช่ใช่อันนี้คือจุดเด่น คือกาแฟมันมีความเปรี้ยวแบบ นิดๆนิดๆที่เป็น character ของเปรี้ยวกาแฟนะครับแต่ว่า ไม่ได้เปรี้ยวแบบว่าก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวเนี่ยผมว่าน่าชอบตัวนี้ นะครับ ก็ โอเคเลย คราวนี้เดี๋ยวมาดูชงกับนมดีกว่าผมว่าตัวเนี้ย ชงกับนมน่าจะหล่อ น่าจะหล่อเลยอะ อืม กลิ่นมันหอมจริงนะครับ อืม อืม ลองดูนะครับ อ่ะ ลองดูกันอีกรอบหนึ่งว่าช็อตออกมาเป็นยังไงนะครับ นะ ช็อตออกมาโอเคเลยนะ อืม เนี่ย เห็นไหมครับ คิมม่าก็มาแบบเยอะๆเลย อ่า เหมือนเดิมนะครับ ก็ เทไม่สวยอย่าว่ากันนะ ประมาณนี้ โอ้ยจะหกแล้ว ขอชิมก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวหก อืม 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 จริงๆเนี่ยกาแฟ อันเนี้ยผมว่า ทำเป็นแบบเหมือน เป็นกาแฟประจำร้านอะไรเงี้ยได้นะ ผมว่าโอเคเลย อืม หอมหวานครับ แล้วก็นั่นแหละกลิ่นออกน้ำตาลน้ำตาลมีอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย โอเค ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ